มาดูหนังของคุณดอกดินกัญญามานนะครับที่ถ่ายทำในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่เฉลิมไทยพารามาวออสการ์ ฉากแรกครับนางเอก คุณนวรัตน์ยุคตนันท์ ขับรถเข้ามาในบ้านนะครับ location นี้ก็คือบ้านคุณดอกดินกัญญามานที่ซอยโชคชัยร่วมมิตรนะครับ ผู้ที่ลงมายืนคุยด้วยคุณจิรศักดิ์อิสรางกูลณอยุธยา คนรับใช้วิ่งมาครับยังอยู่ในพื้นที่ของ คุณ บ้านคุณดอกดินกัญญามานนะครับซึ่ง ใช้ถ่ายทำหนังมาตั้งแต่เรา ดูนะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า เรื่อยมา นี่จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็ บ้านก็พัฒนาขึ้นมานะครับรองรับที่จะเป็นสถานที่ถ่ายทำหนัง แล้วก็มีโรงถ่ายเป็นของตัวเองอยู่ใกล้ๆนะครับมีชุมชนสลัมที่อยู่ริมน้ำนะครับนี่นะครับนี่ถ่ายฉาก ใต้น้ำ ซึ่งก็อยู่ในบ้านของคุณดอกดินกัญญามานที่ สร้างขึ้นมาเป็นสระน้ำโดยเฉพาะแล้วก็มี ห้องกระจกที่อยู่อีกผนังฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะใช้ถ่ายทำหนังนะครับ ไม่ต้องเอากล้องไปแช่น้ำ นะครับ ก็เป็นสระว่ายน้ำที่บ้านของคุณ ดอกดินกัญญามานนะครับ นี่สาวๆนะครับที่ คุณดอกดินในเวลาแสดงหนังสร้างหนังแต่ละเรื่องนี่จะมีปั้น สาวดาวยั่วขึ้นมานะครับทุกเรื่อง ก็ปั้นขึ้นมาใหม่ ทีละคนสองคนนะครับ เป็นจุดขายอย่างหนึ่งของการทำหนังที่สายหนังในสมัยก่อนเขาชอบนะครับ คนที่ ดูหนังก็จะรู้นะครับว่ามีสไตล์นี้ออกมา ต้องมีครบทุกรสนะครับหนังของคุณดอกดิน เขาเรียกว่าดูได้ทุกเพศทุกวัย นี่คุณนวรัตน์ก็แสดงเป็นลูกนะครับ แล้วก็ สาวๆคนนี้ก็จะเป็น จะมาเป็นแม่ใหม่นี่แหละครับเดี๋ยวก็ได้ทะเลาะกันนางเอกก็จะหนีออกจากบ้าน ยอยอดยุ่งนี่ถ่ายทำ location ข้างนอกนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีทั้งพัทยานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะให้ดูเฉพาะที่ดูแล้วจับได้นะครับว่าเป็นที่ใด ยังเห็นประติมากรรมอยู่นะครับเห็นครับประติมากรรมที่เป็นกำแพงที่มีต้นไม้ไปบัง ปัจจุบันนี้ย้ายไปอยู่ที่หอภาพยนตร์นะครับบ้านคุณดอกดินหลังนี้รื้อไปแล้วนะครับ กลายเป็นสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นนะครับเพราะว่าเป็นชุมชนที่เจริญขึ้น แต่ก่อนเขาบอกว่าซอยโชคชัยร่วมมิตรนี่ เหมือนชานเมืองนะครับ สงบเงียบกันดาร <laughs> กันดารไม่ใช่กันดารเงียบนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนคุณดอกดินถ่ายหนังนี่ไม่อัดเสียงนะครับ ชาวบ้านชาวช่องนี้มาดูได้ เสียงเข้าไม่เป็นไรเพราะว่านักพากย์พากย์ทับได้นะครับ background ก็ใส่ใหม่ได้ นี่ location ด้านนอก ร้านนอตนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ที่จะให้ดูอีกที่หนึ่งตรงนี้ครับ สารวัตรจุ๊บกับพระเอกของเรื่องเรื่องนี้จะเป็นสรพงษ์ชาตรีเป็นพระเอกกับนวรัตน์แล้วนะครับ ยืนคุยกันอยู่ที่ใกล้สถานีรถไฟ ผมดูทีแรกผมก็พยายามดูว่าสถานีรถไฟอะไรแล้วก็จะเป็นมุกที่คุณดอกดิน จับมาใส่ในหนัง สั่งงานแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันหนวกหูเสียงรถไฟนะครับเห็นไหมครับ คุยกันไม่รู้เรื่อง พอจะคุยกันรถไฟก็มาอีกเห็นไหมครับ โอ้คุยกันไม่รู้เรื่องแต่ต้องตะโกนใส่กันเป็นมุกนะครับให้คนดูหัวเราะ ก็เลยย้ายที่คุยกันเดี๋ยวย้ายที่คุยกัน เนี่ยพอกำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม คุยกันปรากฏว่ารถไฟมาอีกนะครับอะไรนะ เนี่ยมาอีกแล้วครับเห็นไหมครับรถไฟมา ถ่ายตรงนี้นี่รถไฟเข้าออกเยอะนะครับเพราะว่ารถไฟออกมาจากสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วก็จะเข้าหัวลำโพง พอเขาเดินเกลี่ยมาตามริมทางนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นเสาไหม ถึงนึกออกนะครับว่าอ๋อนี่มันสถานีรถไฟสามเสนนี่ ซึ่งเป็นสถานีที่ตัวอาคาร ไม่เหมือนที่อื่น เห็นแล้วจำได้ว่าเป็น สามเสนโดยไม่ต้องดูป้ายนะครับ ก็แสดงว่าหนังเรื่องนี้เขาก็มาถ่ายทำใกล้ๆกับ สถานีรถไฟสามเสน แล้วก็ยังไม่หมดมุกแค่นี้นะครับจึงมีมุกอีกนะครับมุกโดนน้ำสาดแต่ว่าข้ามไปก่อนนะครับ นี่ครับดูครับเดินออกไป ให้ มาดูอีกที่หนึ่งนะครับโลเคชั่นนี้อยู่ที่ ปทุมวันนะครับ หน้า ตึก นิติเวช ของโรงพยาบาลตำรวจ จะเป็นฉากที่สมัยก่อนนี่ ข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลาย ทีนี้ รถมันเยอะนะครับ อรสาเรียกตำรวจ พอตำรวจหันมาปุ๊บ กลายเป็นคนที่ตัวเองจะต้อง ตามจับ เรียกว่าตามไปช่วยเหลือสรพงษ์นี้รับบทเป็นตำรวจปลอมตัวไปเพื่อที่จะตามหานางเอกที่หายก็เลย ไปโบกรถให้รถหยุด แล้วก็ จะได้ คล้ายๆว่าจะได้ตามนางเอกแต่ว่า คลาดเคลื่อนกันนะครับตามกันทั้งเรื่องแหละครับสนุกดีนะครับเรื่องนี้นะครับยอยอดยุ่ง หนังเรื่องนี้ผมดูจอกลางแปลงอยู่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะครับตอนนั้นยังไม่เข้ากรุงเทพ ก็ยี่สิบสามปลายๆแล้วอีกสถานที่หนึ่งที่หนังไปถ่ายทำเยอะมากที่สุดนะครับก็คือที่ ชุมชน ใต้สะพานพระรามหกนะครับ เมื่อกี้ก็คือสะพานพระรามหก ที่สรพงษ์ชาตรียืนออกมานี่คือชุมชนซึ่ง สมัยก่อนมีอยู่จริงนะครับไม่ใช่ว่าเป็นที่ คุณดอกดินไปสร้างฉากขึ้นมา แต่ว่าคุณดอกดินจะสร้างแค่กระต๊อบอันนั้นกระต๊อบเดียวนะครับกระต๊อบ แพลอยน้ำนั่นแพนี้แพเดียวนะครับเพราะว่าตอนหลังจะต้องถูกระเบิดทิ้ง คุณดอกดินก็ไปสร้างตัวนี้แต่ว่า ความจริงแล้วก็คือมีบ้านคนอื่นอยู่แล้วนะครับซึ่ง ฝั่งที่ถ่ายหนังนี่จะอยู่ทางฝั่ง วัดสร้อยทองนะครับ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งตรงกันข้ามก็ ที่เป็นไฟฟ้าบางกรวยนะครับ ถ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับเกี่ยวกับ ชุมชนที่อยู่ใกล้ สะพานพระรามหก สะพานพระรามหกสมัยก่อนนั้นมี รถยนต์วิ่งขึ้นได้นะครับเชื่อมกันระหว่างฝั่งธนกับ จังหวัดนนทบุรี แล้วนี่เป็นกระไดขึ้นนะครับกระไดขึ้นที่จะคนที่จะขึ้นไปเดินบนสะพานพระรามหก ต้องขึ้นกระไดนะครับขึ้นกระไดฝั่งนี้ ก็อยู่ทางฝั่งที่เป็น โรงไม้ นะครับโรงไม้ที่ใกล้ๆวัดสร้อยทอง ปัจจุบันเป็นด่านขึ้นทางด่วนนะครับ นี่คุณอรสามาเก็บค่าเช่า ถูก คนร้ายจี้คุณสรพงษ์นี้แกล้งเป็นคนพิการก็เลยช่วยอะไรไม่ได้ นะครับช่วยอะไรไม่ได้โทรเรียกตำรวจมาจับ นะครับ นี่ นี่คือบน สะพานพระรามหกนะครับ มีทั้งรถไฟวิ่งได้แล้วก็ รถยนต์วิ่งด้วย ปัจจุบันนี้วิ่งรถไฟอย่างเดียวรถยนต์ไม่มีรถยนต์ไปวิ่งบนสะพานพระรามเจ็ด แล้วก็ยังมีทางรถไฟสายสีแดงอีกนะครับ ฝั่งตรงข้ามนู่นก็คือ โรงไม้ที่ปัจจุบันกลายเป็นทางขึ้นทางด่วนนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีท่อนซุงนะครับที่เลาะเข้ามาตามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เข้าไปในโรงเลื่อยแถวแถวบางซ่อนแถวแถวบางโพก็จะเอาท่อนซุงมาไว้แถวนี้นะครับ ที่เห็นเป็น ตอม่อนั้นคือทางรถไฟนะครับ ตำรวจก็จะมาจับกลุ่ม โลเคชั่นแถวนี้ถ่ายหนังเยอะนะครับเนื่องจากว่ามีโรงถ่ายหนังอยู่ด้วยที่ แถวแถว ตลาดเขมานฤมิตรนะครับมีโรงถ่ายหนังด้วย นี่ถ่าย location ที่เรือนแพ เห็นไหมครับฝั่งนู้นเป็นโรงไฟฟ้า คุณอรสาทีนี้ต้องมาอาศัยอยู่ด้วย ตอนแรกแกล้งเป็นคนรวยมาเก็บค่าเช่าทีนี้ต้องมาขออาศัยอยู่ด้วย กับคุณนวรัตน์ที่เรือนแพ หนังสนุกนะครับมีทั้งเพลงนี่ครับวิธี สะพานนี้ยังอยู่นะครับนู่นวัดสร้อยทองนะครับ เวลาจะเดินไปลงแพ ชุมชนนี่ตรงนี้เป็นที่ของกทม มีประตูน้ำแล้วนะครับ ข้ามสะพาน นั่นวัดสร้อยทองอย่างที่บอกนะครับ แถวนี้บางทีก็ มีสถานีเรียกว่าบางซ่อนนะครับ ขึ้น ไปทาง บนสะพานพระรามหก มายืนคุยกัน ชาวบ้านแถวนี้ที่อยู่แถวนี้ก็น่าจะย้ายออกหมดนะครับเพราะว่าเขาทำเป็นเขื่อนทำเป็นคันดินคันซีเมนต์ขึ้นมาเพื่อป้องกันน้ำท่วม ก็บ้านแถวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับนี่เป็นภาพซึ่ง มีอยู่จริงแล้วนี่เป็นฉากที่คุณดอกดินร้องเพลง บ้านเรือนแพสลัมอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาก็เป็นเพลงตลกๆนะครับของหนัง นี่ครับ คุณดอกดินก็ตลกอย่างนี้แหละครับ หนังมีทุกรสนะครับสมัยที่ผมดูกลางแปลงชอบนะครับเรื่องนี้บอกเออนานๆดูทีปีละหนึ่งเรื่องของคุณดอกดิน แกล้งโดดน้ำนะครับแล้วก็จะมี นี่เป็นฉากที่เขาจะต้อง มีคิวบูธแล้วก็ระเบิด เรือนแพที่สร้างขึ้นมาอย่างที่ผมบอกนะครับสร้างขึ้นมาแค่ หลังเดียวเพราะว่าต้องระเบิดทิ้งนะครับ หมดแค่นี้แหละครับเรื่องยอยอดยุ่ง